ข้อที่ 38 นะครับ ข้อนี้เนี่ยเป็นเรื่องของกำหนดการเชิงเส้นนะฮะมีอสมการ เงื่อนไข ข้อจำกัด นะฮะ5ข้อแล้วก็มีตัวฟังก์ชันให้เรานะฮะแล้วให้หาค่าสูงสุดต่ำสุดของฟังก์ชัน f ของเรานะฮะปกติโจทย์เรื่องนี้เนี่ยจะเป็นโจทย์เลยเป็นประโยคเป็นโจทย์ให้เราแปลตีความเกิดเป็นอสมการออกมานะฮะแต่ว่าอันนี้นี่คือบอกอสมการมาเลยนะแล้วก็ทำเลยคือที่ทำเลยนะฮะเราไม่ต้องมานั่งอ่านโจทย์ เราก็มาวาดกราฟก่อนใช่ไหมการทำโจทย์กำหนดการเชิงเส้นก็คือต้องวาดกราฟแล้วก็ดูอาณาบริเวณนะฮะพอดูอาณาบริเวณได้เสร็จแล้วก็ดูจุดที่อยู่ตรงมุมนะฮะแล้วก็เช็คว่าจุดมุมนั่นแหละอะไรให้ค่าสูงสุดที่ค่าต่ำสุดนะฮะเพราะว่าค่าตรงจุดมุมเนี่ยจะให้ค่าสูงสุดต่ำสุดเสมอนะฮะแต่ไม่รู้ว่าจุดไหนนะแต่ว่าจะสูงสุดต่ำสุดมันอยู่ที่จุดมุมมันก็ต้องเลือกเอานะฮะว่าจุดมุมตรงไหนที่ให้ค่าสูงสุดต่ำสุดก็จะกลายเป็นคำตอบนะฮะ เราก็วาดกราฟเลยเนาะ สเกลเนี่ย ต้องค่อนข้างมีเหมือนกันนะฮะถ้าไม่มีเนี่ย รูปมันจะไม่ตรงนะแล้วเราก็จะหาจุดมุมผิด โอเค เราก็กะก่อน นะฮะเราดูอันนี้ x มากกว่าเท่ากับ1เพราะฉะนั้นต้องมีเลข1ใช่ไหม อันนี้1น้อยกว่า y นั่นก็ต้อง8เพราะฉะนั้นก็ต้องมีเลข1แล้วก็ต้องมีเลข8นะฮะสมมุติ8อยู่ตรงนี้แล้วกัน นะ โอเคทีนี้ดูกราฟนี้ต่อนะฮะวิธีวาดกราฟจำได้ไหมง่ายๆเลยก็คือหาจุดตัดแกน x แกน y หาจุดตัดแกนอะไรก็คือปิดไปก่อน ปิด y ไปก่อน ก็จะได้ x เป็นอะไร พอปิด y นะฮะ x ก็จะเป็น8อ๋อ x เป็น8สมมุติ8อยู่ตรงนี้ นะ8อยู่ตรงนี้แล้วกันนะพอปิด x บ้าง y เป็นอะไรฮะเป็น4อ๋อก็มี4อยู่ นะแล้วเราก็ลากเส้นไป นะฮะลากเส้น แล้วก็เขียนด้วยนะฮะว่าอันนี้คือสมการ อันนี้ใช่ไหม คือเนื่องจากมันเป็นเส้นนี้เป็นเส้นตรงนะฮะเพราะฉะนั้นครูเขียนเท่ากับ แต่ถ้าเป็นมากกว่าเท่ากับคือเป็นอสมการมันจะเป็นพื้นที่เราต้องแรงเงาอันนี้เป็นแค่เส้นตรงต้องเขียนเท่ากับนะฮะมาดูตัวนี้ต่อปิด y นะฮะ ก็ได้ x เป็นอะไร x เป็น4สมมุติ4ตรงนี้ ให้กลางๆหน่อยนะฮะแล้วก็ปิด y ก็เป็นอะไรเป็น10เนาะ10ก็ขึ้นมานะฮะแล้วก็ลากเส้น อันนี้ก็จะกลายเป็น 5x บวก 2y เท่ากับ 20 ใช่ไหม ดูเส้นนี้ต่ออันนี้ x เป็นอะไร22ไปไกลเลย ใช่ไหม ปิดต่อ x เป็น22ส่วน4 22ส่วน4นี่ก็คือ5กว่า สมมุติอยู่ตรงนี้แล้วกัน นะฮะอันนี้คือ22ส่วน4แล้วก็ลากเส้น นะฮะอันนี้ x มากกว่าเท่ากับ1เป็นขอบใช่ไหม x มากกว่าเท่ากับ1 1อยู่ตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นก็คือเส้นนี้ แล้วก็อันนี้1น้อยกว่าเท่ากับ y น้อยกว่า8นะฮะก็จะเป็นอย่างนี้ โอเคทีนี้ดูอสมการ 5x บวก 2y มากกว่า20เนี่ยมันมากกว่าเพราะฉะนั้นพื้นที่ต้องอยู่เหนือเส้น นี้นะฮะเส้นตรงเส้น สมการเนี่ยนะฮะส่วน x บวก 2y ก็มากกว่าเท่ากับอีกเพราะฉะนั้นเส้นนี้พื้นที่อยู่เหนือแต่ว่า x บวก 4y น้อยกว่า22พื้นที่มันอยู่ใต้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย รูปมันก็จะได้ เป็นแบบนี้ นะ ก็จะมีจุดมุมกี่จุด มีจุดมุมก็คือจุดนี้นะฮะ1 2 3 4มีจุดมุม4จุด นะเห็นไหม เดี๋ยววาดให้ใหญ่ๆ เพราะว่าเราต้องใช้งาน นะฮะ จุดมุม4จุด ก็มาหาจุดมุมแต่ละจุด นะฮะว่ามีพิกัดเป็นอะไร จุดมุมนะฮะสังเกตว่าจุดนี้เนี่ย มันตัดเส้นที่ y เป็น1ใช่ไหมเดี๋ยว เส้นนี้นี่คือสมการ5x บวก 4y เท่ากับ22ใช่ไหม ตรงนี้เนี่ย y เป็น1เพราะฉะนั้นแทนค่า y เป็น1ก็กลายเป็น4คูณ1 x ก็เลยกลายเป็น22ลบ4ก็คืออะไร18x เป็น18นะฮะ แต่ว่า y เป็น1ใช่ไหมเพราะอยู่บนเส้นตรงอันนี้ก็เหมือนกัน y ก็เป็น1นะคะก็แทนค่า y เป็น1ในนี้ก็ได้ x เป็น8ลบ2คือ6เพราะฉะนั้นก็เป็น6อะไร6 1นะฮะ จุดนี้นะฮะจุดมุมจุดนี้เกิดจากการแก้สมการอันนี้ใช่ไหมแก้สมการนี้แก้ง่ายๆจับสมการนี้ไปลบสมการนี้เลยนะฮะพอลบปุ๊บ 5x ลบ x ก็ได้ 4x ฝั่งนี้ 4x 2y 2y ตัด20ลบ8ได้12 4x เท่ากับ12เพราะฉะนั้น x เป็น3ใช่ไหมตรงนี้ก็เป็น3นะพอ x เป็น3ก็เอาไปแทนนะฮะ x เป็น3ก็เป็น8ลบ3ได้5 y ก็เป็น5ส่วน2ก็คือ 2.5 นะฮะใครไม่ทันก็ไปแก้ระบบสมการมาก็จะได้ x y ก็คือจุดตรงนี้ก็คือ x เป็น3 y เป็น 2.5 นะฮะจุดมุมจุดนี้ก็คือ เส้นตรงเส้นนี้ใช่ไหมตัดกับเส้นนี้นะฮะเส้นนี้ตัดกันนะฮะเส้นนี้ตัดกันก็ไปแก้สมการมานะฮะคือแก้สมการให้ x บวก 2y เท่ากับ20กับ x บวก 4y เท่ากับ22แก้เป็นระบบสมการนะฮะ ครูขออนุญาตไม่แก้ละกันคือถ้าไปแก้เนี่ยก็จะได้เป็น25นะฮะ คือมันเบสิกนะม.3 ทำเป็นนะฮะไปแก้ระบบสมการธรรมดาก็จะได้จุด25มาทีนี้เราได้จุดมุมครบแล้วนะฮะ วิธีการที่เราจะได้ค่าสูงสุดต่ำสุดที่เขาต้องการก็คือเอาจุดมุมไปแทนที่ในฟังก์ชันนะฮะ เรามีจุดมุม4จุดเนาะ เพราะฉะนั้น ขอตีตารางนะฮะ อันนี้คือจุดมุม ส่วนอันนี้คือค่าของฟังก์ชัน นะฮะจุดมุมก็มี2 5 3 2.5แล้วก็เอาจุดนี้หายัง จุด อ๋อ6 1ใช่ไหม ผมมองไม่เห็นอันนี้ก็6 1แล้วนี่ก็18 1ทีนี้แทนยังไงนะฮะ fxy มันคืออะไร x บวก y บวก2ก็เอาไปแทนซะ นะ ให้เอา x บวกกับ y แล้วบวก2ก็บวกกัน x บวก y ก็เป็นอะไร7บวกอีก2ก็เป็น9นะฮะ x บวกกับ y แล้วบวก2ก็เป็นอะไรอันนี้บวกกันใน 5.5 บวกกับอีก2ก็เป็น 7.5 อันนี้6บวก1เป็น7 7บวกอีก2เป็น9อันนี้ x เป็น18 y เป็น1กลับเข้ามาแทนในนี้นะฮะ18บวก1เป็น19 19บวก2เป็น21ให้เอาค่าสูงสุดต่ำสุดคูณกันเพราะฉะนั้นคำตอบ ก็คืออะไรฮะ ต่ำสุดก็คือ 7.5 เนาะ สูงสุดก็คือ21นะฮะก็มาคูณกัน ก็จะได้คำตอบเป็น 157.5 นะฮะ